สถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชยังถือว่าอ่วมนะคะโดยเฉพาะกรุงชิงค่ะ โดยทีมข่าวได้ร่วมกันสำรวจและได้ภาพนี้จากมุมสูงนะคะเพราะว่าวันนี้มีทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมด้วยผู้การภูธรจังหวัดนครค่ะแล้วก็ปภของทางจังหวัดเขาร่วมกันบินฮอขึ้นไปด้านบนเลยสำรวจความเสียหายในตำบลกรุงชิงอำเภอนพิตำ ปรากฏว่าความเสียหายคุณผู้ชมดูสิคะทุกอย่างเศษซากรถเศษไม้ แล้วก็บ้านเรือนต่างๆมุมสูงที่เห็นนะคะคุณผู้ชมหลายวันก่อนตำบลกรุงชิงอำเภอนพิตำถูกตัดขาดได้รับความเสียหายจากน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ดินสไลด์บ้านเรือนทรัพย์สินประชาชนเสียหายอย่างหนักหนักสุดคือบ้านเปียนหมู่สี่ตำบลกรุงชิงบ้านนี้พังเสียหายเยอะเลยหลายหลังนะคะแล้วก็ส่วนพื้นที่หมู่เจ็ดหมู่แปดถนนแล้วก็สะพานตัดถูกตัดขาดซึ่งล่าสุดเนี่ยส่วนงานราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าไปช่วยเหลือแล้วตอนนี้นะคะการบินสำรวจในครั้งนี้พบว่าบางจุดยังเข้าไม่ถึงมีบางจุดถูกน้ำท่วมถึงหลังคาบ้านดินโคลนไหลเข้าท่วมบ้านเรือนค่ะเศษไม้เศษหญ้าเต็มบ้านไปหมดเลยเจอซากรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยค่ะมากองรวมกันแบบนี้ นอกจากนี้นะคะยังพบว่าอีกฟากของเทือกเขาในอำเภอนพิตำคือตำบลเขาน้อยตำบลฉลองและตำบลเทพราชอำเภอสิชล ยังอยู่ในสภาพไม่แตกต่างกันเลยนะคะทหารจากค่ายฝึกรบพิเศษที่สี่สิชลก็ระดมกำลังไปกู้สภาพโรงเรียนในพื้นที่ชุมชนป่าเขาค่ะที่โดนน้ำป่านะคะต้องเร่งทำความสะอาดฟื้นฟูเพราะคุณผู้ชมดูสภาพสิ คือมันไปหมดเลยน้ำป่ามาทีหนึ่งสภาพในห้องเรียนนะคะดังนั้นเดี๋ยวจะเร่งฟื้นฟูให้ทันการเปิดเรียนในวันจันทร์นี้ค่ะก็มีเวลาเสาร์อาทิตย์นี้
ครับ ครับ
ซึ่งสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นวงกว้างนะคะครอบคลุมทั้ง ยี่สิบสาม อำเภอของจังหวัดนคร โดยทางด้านของเจ้าหน้าที่เขาก็ดูแลสถานการณ์เพื่อที่จะช่วยเหลือบูรณาการร่วมมือกันทั้งภาครัฐและก็เอกชนกันอย่างเต็มที่นะคะคุณผู้ชมก็นี่คือความคืบหน้าที่นำมารายงานให้ได้ทราบค่ะ